สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอเล่คลิปนี้เราก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวข่าวสารของ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม กันครับ ซึ่งแน่นอนว่าสาวไทยของเราก็ได้ไปเก็บตัวที่เมืองบราซิเลีย ประเทศบราซิล ตั้งแต่หลังจากจบ วี เอ็น แอล ในวีคแรกแล้วครับ ตอนนี้สาวไทยของเราก็กำลังมีการซ้อมกันอย่างเข้มข้นเลยครับ และแน่นอนว่าคลิปนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งคู่แข่งสุดแกร่งของทีมชาติไทยของเราที่จะต้องพบเจอในการแข่งขันในวีคที่สอง สนามที่สอง ที่บราซิลนี้ก็คือทีมชาติเซอร์เบียนั่นเองครับ หลายคนก็รอลุ้นกันว่าตัวตบดาวตบคนเก่งของเซอร์เบียอย่างบอสโควิชจะมาเล่นในสนามที่สอง แล้วก็ต้องมาลงแข่งขันกับสาวไทยของเราหรือไม่ ล่าสุดทางเซอร์เบียก็ได้ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วครับว่าสนามที่สองนี้ก็ยังคงไม่มีบอสโควิช เท่ากับว่าบอสโควิชยังพักครับ งานนี้ก็ต้องเอาใจช่วยสาวไทยของเราหนักๆเลยครับ น่าจะเป็นโอกาสที่ดีอย่างหนึ่งเลยที่สาวไทยของเราก็คงจะสู้กับเซอร์เบียได้สนุกมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเซอร์เบียก็คือเซอร์เบียครับ เขาก็ยังคงมีตัวเก่ง เรามารอลุ้นกันครับ วันที่ สิบเจ็ด นี้ว่าสาวไทยของเราจะมีการรับมือเตรียมความพร้อมสู้กับเซอร์เบียได้ดีแค่ไหน เชื่อว่าสนุกสุดมันแน่นอนครับ สู้ๆครับสาวไทยเอาใจช่วยส่งกำลังใจให้รัวๆครับ